มันช่างเป็นบรรยากาศที่ สุขล้นๆจริงๆ ที่ บ้านกลางทุ่งนา บนเวทีหมอลำ เฮ็ดหังบ่ทันแล้วดี สะพานยางก็บ่ทันได้ตีตะปูก็บ่ทันได้แล้ว โอ้โห มีวัยทีนวัยซน สองคนกำลัง กำลัง แทะไม้ทานตะวันเอ้ยคู่ซีคู่ซน เขาเลยเขาเลย <laughs> ของแท้ของแท้ นะครับบัตรประชาชน ของแท้จริงๆอืมสุดยอด สุดยอดสุดยอด อ้าว โห นี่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  ต้องทดสอบแล้วทดสอบแล้ว ทดสอบทดสอบ ฮัลโหล test ฮัลโหล test หนึ่งสองสามฮัลโหล test ฮัลโหล test เอาแล้วครับค่ำคืนนี้ยาวๆยาวๆในวันเปิดศักราชใหม่ เรามีกบเขียดอึ่งอ่างคางคกตอนนี้เข้าไงแล้วนะครับก็อาจจะ ได้ยินเสียงบ้างถ้าเข้าไงไม่ลึกนะครับ ก็เพราะว่า วันนี้มีมินิคอนเกิบ เปิดศักราชใหม่ อยู่ที่บ้านกลางทุ่งนา บรรยากาศลมพัด ลมหนาวพัดมา เย็นสบายสดชื่นมากๆสุดยอดจริงๆในค่ำคืนนี้มีความสุขมากๆครับทุกคนครับ